สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ ช่องพระดีดีค่ะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนะคะ เป็นชุดพระสมเด็จสวยๆนะคะ แบ่งปันองค์ละ สองร้อย บาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีแบบโอนนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะคะ แบ่งปันนะคะในราคา สองร้อย บาทนะคะ ราคา สองร้อย บาทค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูเนื้อหานะคะ สวยๆนะคะ หมายเลขสองค่ะ จะเป็นสมเด็จฐานคู่นะคะ หลังก็จะเป็นตายางนะคะ เป็นรูปเจดีย์นะคะ หมายเลขสามนะคะ จะเป็นเนื้ออมเหลืองนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ เนื้อหาเก่าๆแห้งๆเลยนะคะ หมายเลขสี่นะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้านะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ ชื่นชอบองค์ไหนนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ หมายเลขหกค่ะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นลงรักนะคะ เนื้อเก่าๆแห้งๆสวยๆนะคะ หลังก็จะเป็นก้างปลานะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขแปดนะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆ แห้งๆเลยนะคะ หลังก็จะเป็นปั๊มตายางนะคะ หมายเลขเก้าค่ะ เนื้อหามวลสารชัดๆนะคะ หมายเลขสิบจ้ะ ด้านหน้าก็จะเป็นลงรักทาทองนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแห้งๆนะคะ สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นสมเด็จ มีหน้ามีตานะคะ เนื้อแตกลายสวยๆนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ สิบสองค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ สิบสามค่ะ จะเป็นสมเด็จเกศไชโยนะคะ หมายเลขสิบสามนะคะ สิบสี่ค่ะ จะเป็นสมเด็จสีเหลืองนะคะ หลังก็จะเป็นรูปนิ้วมือนะคะ สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้านะคะ สิบหกค่ะ จะเป็นสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ สิบแปดค่ะ จะเป็นสมเด็จเนื้อสีขาวนะคะ หมายเลขสิบแปดนะคะ สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้านะคะ ข้างหลังก็จะเป็นปวลวิจิตรนะคะ ยี่สิบนะคะ จะเป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะคะ สวยๆนะคะ หมายเลขยี่สิบนะคะ ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นร่องนะคะ หมายเลขยี่สิบสามนะคะ จะเป็นสมเด็จสีแดงนะคะ แดงสบู่เลือดนะคะ หลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะคะ ซ้อนสมเด็จนะคะ เป็นแหวกม่าน ยี่สิบสามค่ะ จะเป็นสมเด็จเนื้อดำนะคะ จะเป็นสมเด็จเนื้อสีดำค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ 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 ค่ะ ยี่สิบสี่ ค่ะ จะเป็นสมเด็จสีเขียวนะคะ สมเด็จสีเขียวนะคะ หมายเลขยี่สิบห้าค่ะ จะเป็นสมเด็จสีเหลืองนะคะ หลังก็จะเป็นเม็ดนะคะ เป็นเม็ดนูนนะคะ หมายเลขยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบหกค่ะ จะเป็นสมเด็จ ลงรักดำนะคะ หมายเลขยี่สิบหกนะคะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ แบ่งปันนะคะในราคาเบาๆนะคะ สองร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ หมายเลขยี่สิบแปดนะคะ องค์สุดท้ายค่ะ หมายเลขยี่สิบแปดนะคะ สำหรับ เช้าวันนี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ องค์ไหนนะคะ ก็คือปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปนะคะ ในวันถัดๆไปสำหรับเช้าวันนี้ก็ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ